เตาสามสี่พัน ลิตรครับเตาไร้ควันสี่พันลิตรกับสามพันสองร้อยลิตรครับ ตอนนี้ติดแก๊สสมบูรณ์ครับ เผาสองเตานะครับพร้อมกัน วันนี้ครับตอนนี้ควัน เนี่ยครับควันขึ้นมาตรงที่รอยรั่วครับ เมื่อก่อนจะมีไฟทุกท่อจะเสมอกันนะครับตอนนี้มันจะมีรูรั่วรูแก๊สบางครั้งก็ถูกถูก ถูกเผาถูกอุดนะครับถูกเตาอุดไว้ ทีนะครับตอนนี้หกโมงเย็นครับหกโมงพอดีเลยครับ ใช้เวลาตอนนี้สิบสองอ้าว ยังไม่ถึงสิบสองชั่วโมงนะครับแต่แก๊สยังติดไปเรื่อยๆนะครับจะรอจนแก๊สตัวนี้หมดแล้วก็ แล้วก็ตอนดึกๆผมจะมาปิดเตานะครับ ร้อนมากครับเตาร้อนมากเลยครับ หาแค่เห็นกันนะครับ เสียงดังมากนะครับ จะติดอีกนานนะครับติดอีกมันเพราะปืนใหญ่มากครับ มันจะใช้เวลาติดแก๊สอีกตั้งนานนะครับ ยังไม่ถึงที่สุดนะครับตอนนี้ผมกะว่าประมาณ แปดโมงครับอีกสองชั่วโมงไฟยังไม่ยังไม่ ไฟยังไฟยังติดอย่างนี้นะครับ ไฟจะล้นออกมาครับเพราะท่อ ท่อในเตาผมมันเล็กเกินไปครับ ต้องได้ท่อหน้าสี่ นะ ไม่งั้นก็หน้าหก เตาทุกตัวติดหมดนะครับ ข้างล่างไม่ได้ใส่ฟืนนะครับ นี่ทิ้งไว้เพราะกลัวว่ามัน มันจะหมด ถ่านข้างล่างข้างใต้ไม่มีครับต้องกลัวมันหมดถ่านตรงนี้มีแต่ตรงนี้ไม่มี เดี๋ยวไม้ไปแต่ก็ไม่มีควันนะครับ เตาผมส่วนมากจะมีรอยแตกรอยซึมนะครับ ปิดไม่สนิทแล้วตอนนี้แก๊ส ความร้อนมันมันความร้อนจะดันมาแรงมากครับ ไม่มีความดันนะครับแต่เป็นความไอร้อนจากเตานะครับ มันขึ้นมา <coughs> สวยอีกกลับจริงๆนะ <laughs> กลับบ้านมันสวยเกินครับ อยากจะดูให้มัน เผาสองเตานะครับใช้เวลาติดไฟเท่ากันนะครับเท่ากันเอาทั้งสองเตาครับใช้เวลาติด ติดแก๊สพร้อมกันนะครับ ตอนนี้ผมจะทิ้งนะครับทิ้งตรงนี้ไว้ไว้ที่นี่นะครับ ตอนดึกๆผมจะกลับเข้ามาอีกประมาณสิบโมงผมจะเข้ามาปิดปิดรูเตาทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ปล่อยทิ้งไปเลยครับ